เราคงคุ้นเคยกันดีกับคำว่า wholesale ที่แปลว่าขายส่ง ซึ่งเป็นความหมายดั้งเดิมของคำนี้ แต่ความหมายที่น่าสนใจอีกความหมายหนึ่งของ wholesale คือความหมายในเชิงเปรียบเปรย ที่ส่วนใหญ่จะใช้ในรูป adverb ครับ ซึ่งมีความหมายว่า โดยไม่แยกแยะ โดยรวม โดยสิ้นเชิง หรือทั้งหมด ถ้าเราสังเกตคำนี้ให้ดี จะเห็นว่าส่วนใหญ่คำว่า wholesale เนี่ยจะใช้ในความหมายในเชิงกลางๆนะครับ หรือเป็นในเชิงลบซะมากกว่าในเชิงบวก ดูตัวอย่างนะครับ The company changed its plan wholesale. บริษัทเปลี่ยนแผนทั้งหมด อีกตัวอย่างนะครับ The storm damaged homes wholesale. พายุทำลายบ้านเรือนทั้งหมด คำนี้ส่วนใหญ่จะใช้เป็นภาษาเขียน หรือภาษานักข่าวนะครับ ซึ่งมีความเป็นทางการขึ้นมานิดหนึ่ง อย่างไรอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนฝูงและกดติดตามนะครับ เรามาบินไปด้วยกัน สถานีหน้า ดวงจันทร์